จบแล้วค่ะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มื้อนี้บ้านดอนหัน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอบคุณน้ำใจไมตรี ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เป็นกำลังใจกับพวกเราจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณมายังคณะท่านเจ้าภาพ ขอบคุณมายังคณะกรรมการ ขอบคุณมายังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกท่านด้วย ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ FC แฟนคลับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากวันที่ 18 นะครับ เจอกันที่บ้านกระนวนนคร ตำบลคูกว้าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ฝากงานฝากการไว้กับพี่กับน้องกับแฟนๆ วันที่ 17 ตุลาคม ทีมงานเปิดฤดูกาลอีกรอบหนึ่ง ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อีดื้ออีหลี
วันนั้นมีการไลฟ์สดกลุ่มปิด ฝากกับแฟนๆครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดในราคา 139 บาท เอาจากนี้ขอพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุทุกคน FC ผู้เกียรติทุกท่านอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอพี่น้องร่ำรวยร่ำรวย คิดเงินขอให้เป็นเงินครับ คิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกอบทองไหลมาเด้อ ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ เฮ็ดบ่สมพ่อใดก็ให้ใดเฮ็ดบ่สมพ่อรวยก็ให้รวยเด้อ บนเวทีของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับค่ำคืนนี้ทุกศิลปิน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
แม่ฮันนี่กับสัตว์มาเกิด อีลาบอกเลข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 
บอกเลขสั้น
อีลาบอกเลขเร็วอีลาบอกเลขเร็วอีลาบอกเลขอีลาบอกเลข99บ่ แม่ฮันนี่กับตัดมาเกิดเนาะและที่นี่หมอลำเปิ้นแม่นบ่พี่น้อง แม่ฮันนี่กับตัดมาเกิดเด้อ อุ้มอิงเอ้ยเจ้ายังทำมันคุ้นพ่อโตครับอาจารย์นักดนตรีครับสวัสดีครับร่ำรวยเยอะ870 99ล้าน แม่นบ่อุ้มหญิง อุ้มหญิง870ถือบอลูก ยิ่งแก้วยิ่งแก้วให้อีหลาเอ้ยคนอย่าง นับมือให้ผู้งาม นับมือให้งามขึ้นแม่ฮันนี่กับตาดมาเกิดเด้อเป็นราชินีหมอลำนั่นนี่ นิ้วก็คือกันเสียงก็คือแม่พิมพาพรสิริ นี่ละ นี่ละราชินีหมอลำ แม่นบ่แม่ แม่ฮันนี่แล้วก็นิ้วขาดจริงๆเนาะ แต่ว่าเราเป็นแม่ฮันนี่กับตาดมาเกิด
เอา
ที่นี่หมอลำ
จิไม่ได้ซื้อน้ำพี่ออฟเรือ
ออฟสุรพลสมคำล่ำลือออฟออฟตัวใด
ตัวไหนตัวไหน
เก่าเก่านี่ล่ะเพิ่นว่า870เด้
สองอะไร
สอง
สองไม่บอก
เนียว
สองไม่บอก
องค์หญิงบอกหน่อย
อุ๋งอิ๋งพูดแล้วสองไม่บอกท่าน
บอกแม่รู้โอ้ยปวดตายเนี่ยองค์หญิงสองหยังสองหยังลูกสองหยัง
แต่ว่าเลขพี่ออฟก็ตามนี้แหละค่ะ
อะไรเนี่ยว่า
นี่ล่ะนับมือของผู้งาม ออร่าพระจันทร์ อันองค์หญิง องค์หญิงวันที่18อันผมทำสายสะพายให้เป็นราชินีหมอลำคืน แม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิดวันที่18ผมจะไปมอบนะจ๊ะ สั่งมงกุฎสั่งสายสะพายหลักสั่งนี่ นี่คือแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิด17 ปี สองหยัง อันไอออฟ
พระเอกครับได้ตัวไหนเนาะ
ออฟสุดรอ เริ่มหน้าเริ่มหน้าเขาหยอดหวานกัน อุ๋งอิงไฮโซกแล้วบัตรที่นี้คือเรียก คำคุณเด้อลูกเด้อคำคุณพ่อโจเด้อไอออฟคือแล้วไอออฟอ่ะ สมมหาสารคาม27ออฟสุรพล2
โอ้เดี๋ยวพ่อซื้อเนาะ
ง่วงแล้วบ่ลูก ง่วงเป็นอยู่บ่
ยามป่อนอย่าถอยหลังหลายอย่าแม่นต่ำเฮา โอ้ยเดินหน้าสองถอยหลังแปดเนาะโอ้ยโหดหลาย ฝันดีเด้อค่ะ
อ๋อเออ บ่ฮอดดอก
เกิดเจ้าจะไปถอยได้ค่ะยังว่าเดินหน้า สองถอยหลังแปดบ่หอดดอกเงี้ยนมีแต่ไก่ออกเบิ่งซก
เกือบ อันประกาศทามาเนี่ยครับเกือบจักว่าเสียไปใส่ครับ
หน้าตามันเป็นจังไดล่ะพี่
เกือบอันเกือบอย่างก็เกือบคอกแม่ครับซื้อมา 1,000
เกิบคอกคอกกระไดที่มันเป็นตาแค่น่ะเหรอ
แม่ครับ
เกิบอีแค่น่ะเหรอ
มันจะมาเสียไปใส่ถอดไหมวะ
มันลงน้ำแล้วเธอขี้ตมหลายมันแหล่ลงน้ำแล้ว
โอ้ ย
เกือบคอกไปเลย
จะไม่ได้ซื้อสร้างดาวมาใส่บ่มาเนี่ย
เกือบอีแค่เธอมันลงน้ำไปแล้วไปซื้อช้างดาวมันตัวใหญ่มันถึงไม่หายนะเกือบคอกมันแนวไหนค่ะ
โอ้ ย เกิดอันเกือบสุบนะแม่
เป็นลักษณะจังไหน
เกือบสุก
เกือบสุบแม่
เกือบหัวโจเลยไหมเกือบหัวโจ
เกือบสุบแม่เกือบเออเนี่ยก่อนโอ้ยเสียแม่
เสียแล้ว
โอ้ย
สรุปว่าเกือบอีแขหรือเกือบเสียนี่เอาดีๆ
เกือบ ว่าจะว่าเกือบอย่างแล้วมันเสียแล้วจะตีนเป้องกลับบ้านแล้วเนี่ยครับ
เกือบอีหยัง บ้านอยู่ไกลบ่
เจ๊มาถุงย่างก็เสียได้นะครับใช่ถุงเซเว่นเนี่ย
เอฟซีเจ้าหาเกือบแล้วแม่
ว่าจะว่าเสียไปใส่หรอครับ
มันเป็นช่องใด
มันช่วงควักไหมครับ
เอาสิ เจ้าไปรักของแดนเซอร์คอยเด้อ แดนเซอร์คอยเจ็บเสียคือกันเจ้าไปรักเอาเลยเด้อ
โอ้
เกือบแก่กันเลยเกือบแก่ไหมไอ้
ลาฟอสเหรออะไรเขาก็ได้ ไม่รู้
มันเป็นยังไง
เกือบเสียแม่เกือบควัก
เกือบเสีย
เกือบหัว
เกือบเสีย
สรุปเกือบเสียเลยเกือบ
มันเกือบอีหยังสรุปว่านี่
อันเกือบควักแล้วแม่
กาเสียมันกาคอก
อันชาวเน็ตผู้ใดรู้เป็นเสื้อสร้อยข่อยแล้วเกือบข่อยเสีย ติดกลับบ้านแน่เลย
มีเรื่องแล้วเอฟซีนี้เกือบเสีย
ถุงย่ามก็เสียถุงได้ถุงเซเว่นกลับบ้าน
น้ำกับเสีย
น้องเงียง
เนี่ย
ยังอ่อนก็ฮักในลายเป็นสาวขึ้นไหมแต่ประทันมีหอย
โอ้ยเอฟซีแล้วจะเป็นได้สิ คนไว้ตอนนี้ไปกอดไปจ้อยเกือบ
เออเออ
ยากอดไปจ้อยเกือบ
ไม่ใช่ ต่อ
ยา
จอย
ญาติพ่อญาติแม่เพิ่นด่ากลับไปตีนเปิบพ่อด่าแน่เลย
สายตาอีหลายังงอกยังแวง สองดาบกัน อยู่ซูนคิงแจงแข็ง โอ้ยห้องเพลงมวนมวนลูก
เอา มาแทนเกือบควักได้บ่เกือบโดด
เอาแต่ไหนก็มาใส่บูสีชมพู
โอ้50 บาทไว้สั้น
เอารองเท้าส้นสูงแล้วใส่กระบะ
จะไหนก็มาใส่บูสีชมพู
เอามาให้ใส่กลับบ้านเนี่ย
แม่เพิ่นด่าอยู่
แต่ไม่แอบเปรี้ยวเนาะลูก
โอ้ก่อนเลยจะยากติดเป้ากลับบ้านอีหลีเนาะ
ประหยัดอ่ะ
โอ้แต่ลิตัวแท้ยังดี
ติดเป้ากลับบ้านอีหลีครับ
หาเบิ่งดูค่ะ
กับลูกค้านี่เถอะโอ้ยไทยกับน้องเนี่ยเถอะ
หน่อยเดียวนะ หน่อยเดียวนะขอถ่าย
จะมาถ่ายดูจมูกอะไรกันหน่อยเดียวคุณครู
เอาวะขอถ่ายหน่อย แต่แม่หน่อยไม่ได้มานะแม่หน่อยนะ
แม่ไม่ได้มาบอกครับคุณพ่อ
ถ่ายอุ้งอิงแทนได้ไหม
ขอถ่ายกับน้องได้ไหมได้ที่ไหน
ดูทาง
แม่พ่อผมมา พ่อผมมาหลา น้องๆอย่าทำตัวใหญ่กว่าเขาได้ปะอย่าทำตัวใหญ่กว่าน้องได้ปะ
บักโอ๊ตมึงจะว่าให้น้องถูเขาอีกรูปนึงได้ไหม
ป๊าป้าขอถ่ายกับน้องหน่อยหน่อยได้ไหมลูก
ป๊าป๊าเมาหรือยังก่อนตอนนี้
ป๊าป้าเมา หนูอย่าทำตัวใหญ่กว่าน้องได้ไหม
ป๊าป๊าไม่เสียว่ากันนะจ๊ะ ป๊าป๊าไปถ่ายเร็วๆน้องจะไปแล้วเนี่ย
ตะวันแดงชุมแพ
เนี่ยตอนแรกเห็นเต้นนี่น้องฟุกใหญ่อยู่เนี่ยน้องอันเนี่ย
ตะวันแดงชุมแพ เอาลูกพี่นะใช่สองคน
ว่าใคร ว่าใคร
เอา
อีคือดื่มหลายแท้
คือร้านดับแท้จาน
อ๋อ มาถ่ายกันสามคน้
โอ จากมุ้งแล้วเนี่ย
อยากถ่ายกับคุณครูหมอนเองคุณครูหมอนเองใครอยากถ่ายกับคุณครู
ใครคุณรู้เองเนี่ย เต้นอยู่ไหนห้าง
โอ้มันชมเสียอยู่ดอกขันเจ้าสิเกียกเอาปันนั่น
เอาเร็วคอยจะได้
จะเรียนตัวแท้
นั่นเป็นบ่นั่น
น้องหมอนเอง
คุณครูหมอนเอง
ลาคือว่าไทยน้ำเยี่ยว
ขออนุญาต
ตายกับป๊าป๊าหน่อยแต่ป๊าป๊าหน่อย
ขอบคุณนะ
เจอกันนะจ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณค่ะ
กสิมอ